เดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาสมัครสมาชิกของเกม Summoners War แบบ Guest กันนะครับ และไม่จำเป็นต้องลบลงใหม่นะครับ เพียงทำขั้นตอนตามผมเท่านั้นนะครับ ง่ายๆ สบายๆ และไม่จำเป็นต้องใช้ตัวอีเมลด้วย สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่ผมรักเกมครับผม วันนี้เพื่อนๆอยู่เกม Summoners War Sky Arena กันนั่นเองนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะเพื่อนๆมาสมัครสมาชิกนะครับ หรือว่า รี ไอ ดี หาแสงมืดกัน โดยที่ไม่จำเป็นต้องไปใช้ตัว Google Mail ตัว Facebook หรือว่าตัว Apple ไอ ดี หรือว่าเป็นการสมัครสมาชิกในรูปแบบอื่นๆ เพียงแค่เพื่อนๆเนี่ยทำการล็อกอินในรูปแบบ Guest เท่านั้นนะครับ แล้วก็ทำได้เรื่อยๆเลยด้วยนะครับ แล้วก็ภูมิภาคเนี่ยให้ทำการเลือกตัวเอเชียนะครับ เพราะว่าเอเชียเนี่ยคนไทยเล่นกันนะครับ โอเคนะครับ พอเรามาหน้าเข้าสู่ระบบนะครับ เพื่อนๆเนี่ยทำการเลือกล็อกอินแบบ Guest นะครับ หรือว่าอันล่างสุดนั่นเองนะครับ แล้วก็เกมจะให้เราดาวน์โหลด เราก็ดาวน์โหลดไปครับผมนะครับ ก่อนจะดาวน์โหลดเนี่ยเกมมันจะขึ้นว่าคุณเนี่ยเข้าสู่ระบบในรูปแบบ Guest นะ คือถ้าทำการลบเกมหรือว่ารีเครื่องใหม่เนี่ยมันจะไม่เก็บข้อมูลตรงนี้ ก็ทำการกดยืนยันและโอเคได้เลยครับผม แล้วก็ทำการรอดาวน์โหลดเกมครับผม เพื่อนๆทำการดาวน์โหลดเสร็จสิ้นนะครับ ทางเกมก็จะขึ้นคำว่า Touch to Start นะครับ ให้ทำการกดไปได้เลยนะครับ พอเรากดไปแล้วนะครับ ทางเกมก็จะทำการสอนเราเล่นนะครับ ก็ตรงนี้ให้เพื่อนเนี่ยทำการเล่นไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงด่านสองนะครับ ของในเนื้อเรื่องเกาะหนึ่งนะฮะ พอเราทำการเล่นจบด่านที่สองนะครับ ของเนื้อเรื่องที่หนึ่งนะครับ ก็ให้เพื่อนๆทำการกดย้อนกลับไปนะครับ แล้วก็ให้ทำการตีหมูสองตัวในด่านแรกนะครับ เพราะว่าหมูเนี่ยมันมีแค่เฟสเดียวนะครับ มันตีง่ายนะครับ ให้เพื่อนๆทำการตีตรงนี้จนถึงเลเวลห้าเลยครับผม พอเพื่อนๆถึงเลเวลห้าเรียบร้อยนะครับ ให้ทำการกดย้อนกลับนะครับ ก่อนจะกดเล่นนะครับ มันจะมีปุ่มย้อนกลับ แล้วก็ไม่ต้องไปกดเชื่อมนะครับ กดกาได้เลยนะครับ ตรงนี้ถ้าเชื่อมคุณไม่สามารถรี ไอ ดี ต่อได้นะครับ กดกานะครับ แล้วก็ ให้เพื่อนๆไปที่ตัวร้านค้านะครับ ทำการรับเพชรนะครับ ก่อนจะรับเพชรกดรับตัว scroll ก่อนนะครับ กดกา ไปที่ Limited นะครับ กดรับเพชร ยี่สิบห้า เพชร ไปร้านค้าพิเศษนะครับ ขอแพ้ราคาพิเศษ แล้วก็ทำการกดรับ scroll ฟรีนะครับ เพื่อนๆก็จะได้รับตัวเพชรมาอีกหนึ่งร้อยนะครับ อ่า พอมาหน้านี้นะครับ ก็เขาจะชวนเราคุยเรื่อง quest ของบ้านเด็กนะครับ ก็ให้เพื่อนๆไปที่ตัว สนับสนุนนะครับ ใน quest ที่เขาเพิ่งขึ้นมาหน้าเมื่อกี้นี่เองนะครับ อ่ะ กดรับเพชรสองร้อยเพชรครับผม แล้วก็ทำการกาได้เลยนะครับ อ่า แล้วก็ให้เพื่อนๆไปทำการรับเพชรที่กล่องจดหมายนะครับ หรือว่ากล่องข้อความของเรานั่นเองนะครับ รับมาให้หมดเลยนะครับ อ่า ด้านล่างสุดจะมีตัว scroll ให้เราด้วยนะครับ อ่า พอรับเสร็จนะครับ เพชรก็จะมีประมาณ สามร้อยสี่สิบห้า นะครับ ให้เพื่อนเนี่ยไปที่ร้านค้าสิ่งก่อสร้างนะครับ แล้วก็เลื่อนเรื่อยๆนะครับ จนจะเห็นตัว Titan Crystal นะครับ ทำการซื้อมันมาเลยนะครับ ก็ Quest Score เนี่ยเขาจะ คิดอย่างนี้ครับก็คือหากเราใช้เพชรหนึ่งร้อยนะครับเขาจะให้ตัวเหรียญสิบปีมาสิบเหรียญนะครับ ถ้าได้เพชรหนึ่งร้อยเพชรก็จะได้รับตัวเหรียญอีกสิบเหรียญนะครับต่อหนึ่งร้อยเพชรนะครับอืมก็เลยจำเป็นต้องใช้เพชรในตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยไปได้ไวๆครับผมนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนเนี่ยทำการรับตัว scroll มาเลยนะครับผม แล้วก็ทำการเอา scroll ตรงนั้นไปเปิดหาตัวแสงมืดที่คุณอยากได้เลยครับผมนะครับ พอเพื่อนๆเปิด scroll นะครับแล้วไม่ได้ตัวที่ต้องการนะครับ วิธีการรีดังนี้นะครับ อย่าไปยุ่งกับตัวเกม ให้ทำการปัดเกมออกจากจอนะครับ แล้วก็ออกเกมได้เลยนะครับ เราก็ไปที่ไฟล์ครับผมนะครับ แล้วก็ให้ไปที่ภายในเครื่องนะครับ อ่า แล้วก็ไปที่ Android นะครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆเลือกที่ Data Com to Us ให้แก้ไฟล์เนี้ยนะครับ เป็นคำอะไรก็ได้นะครับ แต่ว่าผมจะลงท้ายด้วยหนึ่งนะครับ หรือว่าสองก็ตาม หรือว่าอะไรก็ตามที่มันแก้ทีหลังง่ายๆนะครับพอเราทำการแก้ไฟล์ตรงนี้เสร็จนะครับ ให้เพื่อนเนี่ยทำการไปที่แอปของท่านผู้ชมนะครับ ก็คือแอป Summoners War นั่นแหละนะครับ แล้วก็ทำการล้างข้อมูลแอปเกม Summoners War ของคุณได้เลยนะครับ พอเมื่อทำการล้างข้อมูลเกมเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้ทำการย้อนไปที่ไฟล์เรานะครับ ที่เพิ่งแก้ชื่อเมื่อกี้นะครับทำการแก้ชื่อให้กลับมาเหมือนเดิมครับผม แล้วทำการเข้าเกม เท่านี้เพื่อนๆก็สามารถสมัคร ไอ ดี Great ได้เรื่อยๆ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 แบบดิจิทัลดิจิทัลดิจิทัลครับผมนะครับขอบคุณมากนะที่รับชมนะครับ ถ้าใครชอบใจฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องรักเกมครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าวันนี้ไปแล้วผม บ๊ายบาย